โย่สวัสดีครับทุกคน หายไปนานเลย ก็อย่างที่บอกกันนะเราช่วงนี้เราลางานอ่ะ เราดูแลพ่อเรายาวๆ <laughs> ก็ มันเหมือนแบบพอดูแลพ่อเราเราก็ได้ อะไรเพิ่มอ่ะข้อคิดเพิ่ม ก็คือจากที่ทำวีตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีสองสภาวะด้วยกันคือสภาวะที่ยินดีกับสภาวะที่ไม่ยินดี เอางงไงดิ แม่งสภาวะอะไรวะ <laughs> มึงยิ่งพูดเข้าใจยากๆอยู่ ใช่ เพราะคือเราทำวีอ่ะ เรายินดีที่ว่า เอ้ย มีคนดูเรา เราก็ยินดีแล้วถูกไหม แล้วก็สภาวะที่ไม่ยินดีก็คือคนแม่งไม่ดูกู คือคนแม่งดูน้อยลง หรือว่า เราแบบ ยิ่งทำคนยิ่งหาย หรือว่ายิ่งทำยิ่งมี feedback ไม่ดี อันนี้คือสภาวะที่ทำวีใช่ไหมฮะ ทุกคนถ้าทำ YouTube อาจจะเป็นอย่างนี้เนาะ เพราะว่า เหมือนเราอ่ะ ช่วงนี้เก็บสะสมพลังงานที่ว่า ถ้าช้าได้พาเล่มงามอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> เพราะว่าทำ YouTube อะมันใช้เวลาอยู่แล้ว ยิ่งเป็นวีด้วย ยิ่งแล้วเรายิ่งเป็นแบบวีนอกคอกกับชาวบ้านเขาอะเป็นวีนอกรีด <laughs> เราแม่งไม่เหมือนวีทั่วไปแหละเราแบบ เป็นวีที่แบบ roleplay ก็ไปคอยโล พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เพื่อนก็น้อย จะมีความสุขในการทำวียังไง เพราะว่าเหมือนเราอ่ะ ตอนนี้คือทำกันเร็วเกินไปอะครับ ไม่ให้เร็วนะ ไม่ให้เร็ว เร็วก็คือแบบ อยากให้คนดูเยอะๆ อยากให้มีคน sub เยอะๆ สุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะแบกอ่ะ คือเหมือนอารมณ์แบบ การที่เราศึกษาด้านจิตวิญญาณหรือพลังงานเนาะ ถ้ามันเร็วไปอ่ะ เรายังแบกรับพลังงานนั้นไม่ได้ ยังถือไม่ไหวก็เหมือนอารมณ์แบบยังฝึกกล้ามเนื้อมันไม่ดีแล้วถือของหนักอ่ะ มันก็จะตกมือถูกไหม พูดง่ายๆก็คือทำยังไงให้คนอยู่กับเรานานๆนะฮะ แล้วก็เรียนรู้จากเราไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตพร้อมกัน เราอาจจะหล่อหลอมคนดูช่องเราให้เป็นอีกแบบนึงก็ได้ หรือว่าอาจจะหล่อหลอมคนที่เข้ามาให้เป็นอีกแบบนึงก็ได้ แต่คืออย่างที่บอกอะ พอแบบเราหวังอะฮะ มันมีสองสภาวะคือสภาวะยินดีกับไม่ยินดี อย่างที่ทำตอนเนี้ย เราถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เราคงไม่ยินดีที่ว่า เอ้ย พ่อเรามาทำให้เวลาถ่วงหรือเปล่า หรือว่าไอ้นี่ช้าลงหรือเปล่า แต่เราไม่คิดอย่างนั้นไงตอนเนี้ย เราคิดว่า มันก็เป็นเหมือนการฝึกตนอะ เราก็ยินดีในการที่ มันก็ได้พักได้ค่อยๆทำไป มันไม่ได้แบบว่า โตแบบเร็ว หรือว่าโตช้าเกิน หรือว่าโตจน ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ยอด200นี่คือถือว่ามาไกลแล้วฮะ <laughs> เพราะเมื่อก่อนเคยทำช่องนะตอน17อ่ะ มันก็ยังไม่ทันใช่ไหม เราก็ยังไม่มีเวลาทำ ตอนนี้เราอิสระแล้ว เราเรียนจบแล้ว เราไม่ได้ทำงานประจำ เรามีเวลาว่างมากขึ้น เพื่อจะเรียนรู้ตัวเองให้มากขึ้น เพราะว่าถ้าทำงานประจำหรือว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรกับตัวเองมากขึ้น มันก็จะแบบ ไม่เข้าใจตัวเองอะ ไอ้ที่ทำตรงนี้คือเป็นการเข้าใจตัวเองด้วยนะว่า เรามีจุดด้อยตรงไหน จุดเด่นตรงไหน เพราะทุกอย่างอะถ้าเราไม่ fix หรือว่าเราไม่คิดว่ามันจะแย่หรือมันจะอะไรอะมันก็จะสนุกเว้ยมันจะเป็นการที่เราดูตัวเองว่าเราจะโตไปทางไหนไปเรื่อยๆอย่างตอนเนี้ยเราโตผิดด้านถูกไหมเราโตแบบเอ้ย โชว์ชีวิตเยอะเกินไป <laughs> เพราะทุกอย่างอะฮะ เราเชื่อมั่นจริงๆว่าเราเป็นสิ่งนั้นแล้วเราก็ยังเชื่อมั่นอยู่ อย่างที่บอกเรานอกรีดอะ <laughs> เพราะคนที่ไม่ได้สัมผัสหรือไม่เข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจต่อไปเราเข้าใจในแบบเราแล้วเข้าใจในแบบเราต่อไปนั่นแหละ มันเป็นแบบนั้นแหละ <coughs> ก็นั่นแหละฮะ ทุกสิ่งมันจะมีสองสภาวะเหมือนกันก็คือยินดีกับไม่ยินดี ถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่างที่บอกอะเราคงไม่ยินดีในการที่เราไม่ได้ทำตรงนี้แล้วก็แบบคงจะคิดว่าเอ้ยทำไมถึงช้านั่นนี่นู่นแต่เหมือนว่า ปีหนึ่งที่ผ่านมา เพราะว่าปีที่แล้วใช่ไหมปี2022อะตอนช่วงนี้เราโดนแฮ็กพอดีเลย แล้วเราจำได้เลยว่าตอนนั้นเราก็ช้าไปเลยสั่งก็ได้โมเดลมาเสร็จประมาณเดือนตุลาเนี่ยแหละ แล้วพอได้มาเสร็จปุ๊บอ้าว กูโดนแฮ็กไปข้อมูลหายเกลี้ยง กูก็ต้องมาเริ่มใหม่อย่างนั้นเหรอแล้วผลคือปีหนึ่งอะฮะ หลังจากปีหนึ่งก็คือได้เห็นเลยว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนี่ ถ้าเรามีดวงได้ทำตรงนี้ก็ได้ทำฮะ มันคือไหลไปตามโชคชะตาแหละ ทุกอย่างมันมีวันเสร็จอยู่แล้วแหละ ก็คือเราก็ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็เฉยๆฮะ สังเกตชีวิตไปเรื่อยๆฮะ ช้าๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ถึงจะมีคนดู50คน20คนหรือ30คนเราก็ยังเปิดรับยังดูอยู่เสมอนะแต่ว่าเราไม่ได้เครียดกับตรงนั้นไงเราก็ทำเรื่อยๆ จนกว่ามันจะมีข้อมูลใหม่มาแล้วเราค่อยทำต่อไปอ่ะขอบคุณครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ